สวัสดียามเช้าครับพี่น้องสมาชิกทุกท่านนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะทำวิธีการนะครับ ต่อดอกนะครับ หรือผสมดอกเกสรมะละกอนั่นเองนะครับ เราไม่มั่นใจว่าแมลงนะครับเขาจะต่อให้เราไหมนะครับ เดี๋ยวผมจะพาพี่น้องทำทุกขั้นตอนนะครับ เดี๋ยวผมจะไปหาดอกตัวผู้ก่อนนะครับ นี่คือต้นตัวเมียนะครับต้นตัวเมียผลจะเป็นอย่างนี้ดอกจะเป็นอย่างนี้นะครับเราไปหาดอกตัวผู้กันนะครับ ไปหาดอกตัวผู้กัน นี่ครับต้นนี้ของผมนะครับ ผมจะเก็บไว้คือต้นตัวผู้นะครับ เก็บไว้คือเอาดอกเขานั่นเองนะครับ เพราะเราไม่ใช่สวนเราจะไม่ตัดทิ้งนะครับ เอาร่มเขานะครับ เอาออกซิเจนจากเขาแล้วก็ เอาดอกเขานั่นเองนะครับ นี่ครับดอกตัวผู้เห็นไหม ดูนะครับ ชัดไหมครับ นี่คือดอกตัวผู้เห็นไหมครับเกสรเหลืองๆอยู่ด้านในนะเกสรตัวผู้นะเราก็เด็ดไปเลยครับ อ่ะไปหนึ่งดอกครับ เห็นไหมครับ ไปแล้วครับหนึ่งดอกมาแล้วนะครับ เราก็ดูครับนี่คือในข้างหน้าผมนี่คือต้นตัวเมียเห็นไหมครับ ต้นตัวเมียเห็นไหมครับจะมีแต่เกสรขาวๆตรงนี้ นะครับเขาจะไม่มีเหลืองๆแบบนี้นะครับ ชัดเจนนะครับ พอดีกล้องผมไม่ค่อยดีเท่าไหร่ขออภัยด้วยนะ เห็นไหมครับเนี่ยผมจะซูมให้มันใกล้ๆก็ไม่ได้ เนี่ยครับ ตัวผู้จะเหลืองๆข้างในอย่างเดียว ตัวเมียจะเป็นอย่างนี้เป็นยื่นออกมาคล้ายๆเป็นมือนะครับขาวๆข้างในจะเป็นผลเขาถ้าแมลงไม่ได้ไปเกาะเกสรตัวผู้ตัวนี้นะครับ แล้วบินมาเกาะ ดอกตัวเมียตัวนี้นะครับผลด้านในเขาจะไม่ติดเหลืองแล้วร่วงหลุดไปนะครับพี่น้องท่านใดที่ถามมาบอกว่าติด ผลอ่อนๆแล้วเหลืองร่วงไปมี2สาเหตุนะครับสาเหตุแรกคือต้นที่ไม่แข็งแรงนะครับ เราต้องบำรุงต้นเขาก่อนนะครับใช้ฮอร์โมนนมสดจุลินทรีย์เนี่ยฉีดใบให้ต้นเขาแข็งแรงให้ใบเขาสังเคราะห์แสงได้แบบนี้นะครับเนี่ยสีสวยสดใสเห็นไหมครับ อันนี้ธรรมชาตินะครับผมไม่ได้ใช้เคมีนะครับอ่ะมาต่อ นะครับ ก็บำรุงต้นให้แข็งแรงก่อนแล้วเขาจะติดดอกติดผล ปัญหาที่2คือแมลงไม่มาต่อดอกให้เรา และเราก็ไม่ได้ผสมเกสรผสมดอกให้เขาด้วยมือของเราเองเพราะฉะนั้นเนี่ยสมมุติของผมนี่มีแมลงมาต่อแล้วแต่ผมก็จะต่อดอกอีกครั้งหนึ่งเพื่อ 100% ในการติดผลนะครับเนี่ยเห็นไหม อีกประเภทหนึ่งนะครับถ้าติดผลเยอะนะครับถ้าเขามีเหลืองๆแล้วร่วงอันนี้เป็นธรรมชาตินะครับต้นเขาเนี่ยยังไม่ใหญ่พอเขาก็จะคัดสรรลูกเอาไว้จำนวนไม่กี่ลูกนะครับอย่าไปคิดว่าจะต้องติดแบบ เต็มต้นเหมือนเขาเพราะว่าเขาใช้บำรุงนะครับเขามี ยาเขามียาบำรุงนะครับอย่างนั้นคือ เขามีแต่เราไม่ได้ใช้นะครับเราเป็นสารปลอดสารเคมี 100% นะครับอ่ะ นี่ครับดอกตัวผู้มาแล้วนี่คือดอกตัวเมียนะครับ เราก็ทำอย่างนี้นะครับนี่ เคาะเคาะนะครับ การเคาะแบบนี้นะครับเนี่ยเคาะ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 ลงไปแบบนี้นะครับเนี่ยเกสรที่ติดอยู่ในดอกตัวผู้ตรงนี้นะครับเนี่ยนะครับนะ ด้านในเนี่ยเขาก็จะร่วงหล่นลงไปนะครับจับที่ใบของดอกตัวเมียตรงนี้ แล้วเดี๋ยวเขาก็จะปลิวเข้าไปติดกันเองถ้าเราไม่มั่นใจนะครับเราก็ แกะซะนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตแกะหน่อยนะ พอดีกล้องมันมองไม่เห็นเนาะ เนี่ยครับเราก็ดึงใบออกซะพอดีผมทำอยู่มือเดียวขออภัยจริงๆนะครับ ไม่มีผู้ช่วยพอดีทำสวนมันยุ่งมากเช้าๆอ่ะนี่ครับ เราก็ฉีกใบตัวของขอบตัวผู้เนี่ยออกนะครับใบรอบๆจะมีเกสรตัวผู้อย่างเดียวแล้วเห็นไหมครับเนี่ย มันไม่ค่อยโฟกัสขออภัยจริงๆนะครับเนี่ย เราก็เอาไปจิ้มเลยครับ นี่ครับ จิ้มแบบนี้นะ นี่นะครับเห็นไหมครับขออภัยด้วยนะครับถ้ามองไม่เห็นไม่ชัดก็คือแค่จิ้มไปเบาๆนะครับนะจิ้มให้โดนกับ ดอกของตัวเมียนั่นเองนะครับเนี่ยนะปลายมือของตัวเมียนั่นเองนะครับเนี่ย เราก็จิ้มเบาๆแค่นี้เองครับเนี่ยอย่างเงี้ยการันตีแล้วว่าผลเนี้ยติดแน่นอน ถ้าปัญหาที่ร่วงหล่นตามมาก็คือว่าเขามีลูกใหญ่แล้วเห็นไหมครับหนึ่ง ถ้าลูกเขาเยอะเกินไปเขาก็จะเหลืองสลัดร่วงไปเองอันนั้นเป็นธรรมชาติถ้าเราต่อดอกเขาแล้วแต่ถ้าสมบูรณ์ดีเขาก็ติดผลให้เราแน่นอนนะครับอันนี้คือการต่อดอกแบบด้วยมือนะครับ ถ้าเราเป็นค่าครับสวนใหญ่ที่เขาทำเขาจะตัดต้นพวกนี้ทิ้ง นะครับเขาจะปลูกเป็นหลุมเนี่ยหลุมหนึ่ง4ต้น5ต้นเขาจะคัดต้นสมบูรณ์เพศไว้คือมีทั้งดอกตัวผู้ตัวนี้และตัวเมียอยู่ตัวนี้อยู่ในดอกเดียวกันพวกนั้นเขาไม่ต้องคอยมาต่อดอกแบบนี้ไม่ต้องรอแมลงเขาจะติดผลออกมาเองเลยนะครับติดแล้วดกแล้วเขาก็แค่บำรุงรักษาสวนส่วนใหญ่ก็จะทำแบบนั้นเพราะว่ามันเป็นผลผลิตที่ดีมัน เขาเรียกว่าได้ จำหน่ายได้เยอะนะครับได้ผลเยอะต้นสมบูรณ์เพศเนี่ยมันจะให้ผลเยอะแล้วผลสวยนะครับตลาดต้องการและราคาแพงแต่ของผมปลูกเอาไว้ทานเองนะครับจริงๆผมเป็นคนที่ชอบลูกอมๆอย่างนี้มากกว่าด้วยนะครับนะลูกยาวๆเรียวๆผมมีความรู้สึกว่าเวลาผมไปเลือกมะละกอผมไม่ค่อยได้เลือกเลยนะครับเมื่อก่อนไม่ได้ปลูกนะจะเลือกลูกกลมๆสวยๆอย่างเงี้ยก็คือเป็นต้นตัวเมียนั่นแหละนะครับนะก็ไม่เป็นไร เรามีต้นตัวเมียแต่เรามีต้นตัวผู้นะครับเรามีเวลาเช้าเราก็ไปเด็ดดอกตัวผู้มาต่อถ้าเราไม่กลัวแมลงไม่ต่อให้เรากลัวจะไม่ติดผลแค่นั้นเองครับไม่มีอะไรเดี๋ยวพามาชมต้นตัวเมียอีกต้นหนึ่งตัวเมียเยอะนะครับสวนผมไม่รู้เป็นยังไงปลูกต้นตัวเมียบานเลยนะครับนะ นี่ก็ตัวเมียครับเดี๋ยวผมต้องต่อดอกอีกเห็นไหมครับนี่ครับ ตัวเมียครับอันนี้ผมต่อไว้แล้วเห็นไหมครับเนี่ยดูนะครับเนี่ยต่อไว้แล้วเห็นไหมครับเนี่ยตรงนี้ต่อไว้แล้ว ตรงนี้เขาก็จะติดแน่นอนแล้วเดี๋ยวพอเขาติดนะครับใบเหลืองๆตรงนี้ไอ้ใบขาวๆตรงนี้ครับเนี่ยขอบเขาจะร่วงลงไปก็จะเหลือแต่ลูกแบบนี้เขาก็จะเขียวขึ้นเขียวขึ้นต้นนี้ดกครับ มะละกอจะดกลูกจะสมบูรณ์นะครับอยู่ที่ลำต้นด้วยนะครับนะเนี่ย ดกเห็นไหมครับต้นนี้นะ อีกไม่นานก็ได้ทานนะครับปลอดสารเคมี 100% นะครับสวนผมตั้งอยู่วังหมันนะครับวัดสิงห์ชัยนาทใครผ่านมาแวะมาเที่ยวได้นะครับนะก็ฝากพี่น้องด้วยนะครับเป็นอินทรีย์เป็นปลอดสาร 100% นะครับด้านล่างนะครับบำรุงรักษานะครับเป็นขี้ควายแห้งๆเลยโรยได้เลยนะครับเราจะหมักก็ได้ไม่หมักก็ได้แต่ถ้าขี้ควายแห้ง 100% เป็นผงนะที่ผมไปเก็บมาที่เคยทำคลิปไปเนี่ยเอามาโรยได้เลยไม่ต้องหมักนะครับเนี่ยผมใช้อยู่นี่ครับเห็นอยู่นะครับนะแล้วเขาจะเป็นดินที่ดีในอนาคตนะ ส่วนใบนะครับใบนี่ใบพวกนี้นะ เนี่ยครับนี่ผมเพิ่งฉีดไปเห็นไหมครับเนี่ยเห็นไหมในน้ำยังอยู่นี่คือฮอร์โมนนมสดกับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับใช้อัตรานะครับฮอร์โมนนมสดจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง100มิลลิลิตรหรือ200มิลลิลิตรนะครับถ้าท่านคือมันไม่มีข้อจำกัดนะครับผมจะบอกให้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงกับฮอร์โมนนมสดไม่มีข้อจำกัดท่านใช้เยอะยิ่งดีแต่มันจะเปลืองสำหรับท่านที่ไม่ได้ทำเองเพราะท่านต้องซื้อใช่ไหมครับแต่อย่างผมทำเองผมใช้100ถึง200มิลลิลิตรต่อน้ำ3ลิตรนะครับฮอร์โมนจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะ100ถึง200มิลลิลิตรต่อน้ำ3ลิตรฮอร์โมนนมสด50มิลลิลิตรใส่ลงไปเขย่าให้เข้ากันแล้วก็นำมาฉีดครับ ฉีดทุกวันได้ยิ่งดีดูใบนะครับผมให้ดูใบก่อนเห็นไหมครับ นี่คือใบมะละกอที่ไม่มีเคมี100%นะครับ ธรรมชาติดูนะครับ เขียวแบบเห็นไหมครับ ธรรมชาตินะครับ นี่ครับ เขียวแบบธรรมชาติไม่ได้เขียวเข้มดำปึ๊ดนะครับ นี่คือเขียวแบบธรรมชาติที่เขาควรจะเป็นเลยนะครับ เห็นไหมครับเขาเป็นของเขาแบบธรรมชาติแล้วงามดีนะครับ ไม่มีโรคจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงผมจะบอกให้นะครับ ประโยชน์ของเขาคือนะครับช่วยกำจัดเชื้อราได้ด้วย เพราะมะละกอเนี่ยส่วนใหญ่เขาชอบเป็นเชื้อราเวลาโดนน้ำเยอะๆที่ใบนะเวลาราดรดแนะนำให้ราดรดเฉพาะที่โคนไม่ต้องฉีดที่ใบนะครับนะ ส่วนใหญ่สวนที่ใหญ่เขาจะทำเป็นน้ำหยดน้ำไหลนะครับ น้ำหยดที่โคนนะครับ มันก็จะตัดปัญหาเรื่องเชื้อราไปได้เยอะ เห็นไหมครับนี่ใบสวยมากนะครับ สมบูรณ์มากนะครับ ครับผมวันนี้ก็นำเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆมาฝากพี่น้องนะก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วย ส่วนพี่น้องท่านใดนะครับ ที่อยู่ไกลแล้วหาขี้ไฟละเอียดไม่ได้ ขี้ควายที่มันละเอียดเป็นขุยแป้งเนี่ย100%เนี่ยทักมาได้นะครับ ผมมีเยอะถ้าอยู่แถวชัยนาทวิ่งมารับได้นะครับ ก็ลูกหนึ่งก็นะครับกระสอบหนึ่ง10 โลนะครับ ก็50 บาทนะครับ ประมาณนี้ แต่ว่ามันของผมมันจะละเอียด100%นะครับ ผมก็ นะครับแต่จริงๆผมไม่ได้จำหน่ายแต่ว่าสมาชิกท่านใดที่อยากได้นะครับ จะเอาไปผสมดินปลูกนะครับ หรือจะเอาไปบำรุงขี้ควายที่แห้งป่น100%สามารถใช้ได้เลยนะครับ ผมใช้อยู่นะครับ ตอนนี้ผมกำลังทดลองทำทุกชนิดนะครับ ถ้าใครสนใจวิ่งมาที่สวนได้นะครับ แต่จัดส่งคงจะไม่สะดวกเพราะว่ามันกระสอบหนึ่ง10 กว่าโลนะครับ มันหนักค่าจัดส่งมันจะแพงนะครับ ผม ครับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ดูจนจบนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงนะครับ ทานอาหาร นะครับ ทานผลไม้ที่ปลอดสารพิษนะครับ สุขภาพแข็งแรงนะครับ อายุยืนนาน สวัสดีครับ